เออใช่ใช่เขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะว่าแบบเออแบบน้ำท่วมกันอะไรเงี้ยแต่โชคดีเหมือนเขาเขาไม่ไม่ได้โดนอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ย ก็เราก็บอกเออควรจะซื้อแบบพวก G-Wagon อะไรรถใหญ่ๆเผื่อแบบมีน้ำท่วมอีกอะไรเงี้ยอืม
พอทราบข่าวแล้วแบบว่ารีบสายตรงโทรหาเขาเลย
เหมือนไม่ไม่ทันอ่ะเหมือนเหมือนผมเพิ่งรู้เขาส่งรูปมาเราก็ขำๆนึกว่าปีที่แล้วอะไรสักอย่าง
อ๋อ
<laughs> เพิ่งมารู้ทีหลังอะไรเงี้ยแต่ดูแล้วก็ไม่ได้เป็นไรอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะไม่ค่อยเขาจะชิวๆอ่ะเหมือนตอนนั้นมีแบบข่าวที่แบบส่งมาในมือถือทุกคนว่าแบบมีเหมือนขีปนาวุธยิงข้ามอะไรเงี้ยที่มีแจ้งเตือนอ่ะปรากฏว่าทุกคนคือแตกตื่นมากแต่เขาแบบเล่นฟิตเนสแล้วก็ไม่ได้รู้ด้วย
อืม เออ
เออเหมือนเขาชิวๆอ่ะเขาบอกเออ
พอเขาชิวเราก็ชิวตามเหรอ
เราก็ชิวตาม
เออ จริงพอเป็นรักรักระยะไกลมันต้องเป็นห่วงอะไรกันมากน้อยแค่ไหน
<laughs> อืม คือผมว่าไม่รู้ผมไปอ่านมาที่หนึ่งนะเขาบอกว่าคนที่แบบคบกันระยะไกลเนี่ยบางทีเหมือนด้วยความที่เวลาเจอกันมันน้อยแล้วพอเจอกันทั้งคู่ก็เลยจะแบบค่อนข้างดีกันมาก แล้วก็เพราะว่าแบบเหมือนว่าเวลาเจอกันมันมีน้อยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะมีส่วนช่วยได้แล้วเราก็ communicate กันตลอดอะไรเงี้ย ก็แต่เราก็รู้ว่าเขาเป็นคนแบบค่อนข้างสบายๆไม่ได้ไปไหนอะไรเท่าไหร่เนี่ย วิดีโอคอลไปเขาก็ใส่ชุดนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็บอกทำอะไรบอกว่าจะอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็แบบเออก็ก็ ก็เราก็ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงเนี่ยถ้าทั้งคู่เที่ยวกลางคืนเนี่ยก็อาจจะแบบก็อาจจะน่าคิดอะไรเงี้ย ไม่เที่ยวครับอืม
จริงเราเป็นคนดูค่อนข้าง strong เนอะเหมือนในเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับก็งงเหมือนกันว่าเออมัน
มีแนะนำไหมคะแนะนำคนอื่นๆคนที่รักระยะไกลถ้าเรามีโอกาส
โอ้ โอ้ย
อยากแนะนำยังไงดี
ก็ ก็พยายามทำตัวให้ดีๆอะไรเงี้ยอย่าไป follow ใครใน
อ่า
ไอ จี เยอะอย่าไปกดไลค์อย่าไปคอมเมนต์อย่า
อันนี้ฝ่ายเราหรือว่าฝ่ายเขาคะ
ใช่ครับใครใส่ชุดว่ายน้ำก็อย่าไปแบบโอ้อย่าไปอะไรอย่างงี้ก็เห็นแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ยแอบ
อ่ะ
save ไว้ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ครับผม
อย่ามือลั่นอย่ามือลั่นใช่ไหมพี่นัท
มันก็มีบ้างแหละมันก็มีบ้างแล้วเราก็เลยรู้มาเป็นบทเรียนว่าเออตอนแรกเราก็นึกมันก็ไม่ได้มีอะไรบ้างก็เพื่อนกันแต่เราก็นึกเออในมุมมองของเขาเกาหลีเขาก็จะซีเรียสนะว่าแบบเออสมมุติใครเป็นเป็นแฟนเก่าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่คุยกันนะ
ฮะ
เกาหลีแบบเขาไม่แบบโอ้ยเพื่อนกันเคยเป็นแฟนแต่ตอนนี้เราแค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆมันไม่มีมันถือว่าแบบมันเราต้องให้เกียรติคนที่เราคบอยู่ปัจจุบันเนี้ยเราก็เออเออเราก็ทำตามนั้นเนี้ยอืม
ก็แสดงว่าเขาหึงเออ
ก็มีบ้างแต่ก็ผมว่าก็เข้าใจเขาแหละอืมเขาก็บอกเนี่ยไม่แฟร์เลยเธอทำงานเจอแต่ผู้หญิงสวยๆทุกวันเนี้ย เราเจอแต่แบบอาจูซี่ที่ทำงานนะเออเราก็เอออืม
ตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าเจอผู้หญิงสวยๆกล้าถ่ายรูปลงไหมคะ
อ๋อก็ต้องแบบ คือเขาเขาจะถามไงแบบอันนี้นี่เจอจากไหนอะไรเงี้ย
ทำการขออนุญาต เออ
แล้วบอกอ๋อถ้าที่ทำงานเขาก็จะโอเคอะไรเงี้ยครับอืม
สมมติถ่ายกับพี่แพนเค้กนี่ต้องรายงานไหมคะ
ก็ขนาดกับพี่ป๊อกอะไรเงี้ยมีแบบ
หรอเขาหึงเธอแรงนะ
เราก็บอกเฮ้ยเขาเขามีแฟนแล้วนะเนี่ยพี่ตั๊กนะดูนะเขารักกันมากนะ
เออ
วันนั้นมีแบบเล่นกันนิดหน่อยว่าเราจะเข้าฉากกับเขาเยอะอะไรเงี้ยก็ แต่ก็โดยรวมก็ไม่มีอะไรครับอืม
เรา
อ๋อเขายังไม่เห็นแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องลองดูครับก็มีแบบ เออใช่มีแบบเราถอดเสื้อแล้วก็ถอดเสื้อ แล้วก็จ้องอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะว่าไง
เตรียมเตรียมคำตอบไว้หรือยังคะถ้าเขาถาม
<laughs> ผมว่าเขาชอบแหละเขาชอบเขาขำๆอืม ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นอืม
เราเราดูเป็นคนกลัวแฟนเป็นคนกลัวแฟนจริงไหมครับ
ไม่มันมันไม่ได้กลัวหรอกแต่เราก็คิดว่าเราก็ควรจะทำให้เขาสบายใจความสุขเขาก็คือความสุขเราถูกไหม
อืม
เราทำให้เขาทุกข์เราก็แบบรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็เอออะไรที่เรา ช่วยได้เราก็อืม
เป็นการให้เกียรติกัน
ใช่ครับเป็นการให้เกียรติเออพูดถูกพูดถูก
เอ้
อืมเป็นคนดีเป็นคน
ย คนนี้รักระยะไกลค่ะ เออ คือโลกค่ะนรกค่ะ
อ๋อใช่ครับ คือเขาก็เขาก็ถามอยู่นะเขาก็มีวันหยุดบ้างนะแต่ว่า เหมือนเขาก็รู้ว่าเราทำงานตอนนี้เราก็ถ่ายหลายเรื่องอยู่เราก็บอกเฮ้ยรอให้แบบปิดสักให้เหลือแค่เรื่องเดียวอ่ะเดี๋ยวเราจะว่างไปอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่เขาก็มาได้ก็คุยคุยอยู่ครับ
อืมต้องบอกให้เขามาแบบพักที่ไทยก่อนไหมครับช่วงนี้แบบว่าเจอภัยธรรมชาติ
อ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นก็ก็ดีครับอืม
เออ
ก็คิดถึงเขาใช่ไหม
ก็คิดถึงแหละคิดถึงแหละก็คือยังยังโชคดีที่แบบอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้มันมีวิดีโอคอลมีอะไรไม่งั้นก็คงผมว่าก็อาจจะ อาจจะเลิกกันไปแล้วก็ได้ถ้าแบบไม่ได้มีถ้าต้องเขียนจดหมายหากันอะไรเงี้ยมันก็คงแบบเนี้ย
โอ้ จดหมายเลยเหรอ ตอนนี้กี่ปีแล้ว
ก็น่าจะสี่ห้าปีแล้วมั้งครับอืมแต่ถ้ารู้จักกันก็นานกว่านั้นครับอืม อ๋อตอนแรกๆมีนิดหน่อยแล้วหลังๆก็ก็ไม่ค่อยมีละแต่พอมีบ้างเราก็แบบไม่ได้อะไรละเพราะว่าเราก็รู้สึกเออปล่อยปล่อยไปละอะไรเงี้ยอืม
เราไม่ได้สวนหรือไม่ตอบกลับอะไรเขาไป
โอ้ขี้เกียจละตอนนี้มีงานทำเยอะแล้วตอนนั้นว่าง
ฝั่งเขาไม่น้อยใจเหรอครับเวลาเจอแบบคอมเมนต์โจมตีต่าง
ๆไม่ครับไม่เขาขำๆเลยที่เขาที่ผมเคยบอกเขาบอกอุ้ยเขาหน้าแก่หน้าเด็กแล้วอะไรเงี้ยเขาขำๆเราก็เลยบอกเออเขาก็ดูแบบคิดบวกดีอะไรเงี้ย
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.